และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย จะลืม
ความรักฉันที่ฝากไว้
อืม ดีกว่าท่อนอื่นร้องใหม่ตั้งแต่เริ่มเลย
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
เห็นป่ะถามเพื่อนๆอีกสองท่อนหลังอ่ะดีสุดแบบที่ผมบอกจริงๆป่ะความรักฉันที่ฝากไว้ท่อนนั้นอ่ะร้องแล้วดีสุด
ดีจริงไหมครับ
ดีดีดีกว่าทุกท่อนอ่ะ
เบสกินน้ำคอแห้งโอ้โหวันนี้น้ำไป7 ขวดแล้ว
จริงๆนะดีขึ้นดีขึ้นมากนะบอกเลยว่านี่คือการพัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วกันเก่งร้องเพลงเก่งขึ้นในหนึ่งชั่วโมง ถ้าแบบฟังไม่ผิดถ้าตอนแรกๆมันชอบเปิดเพลงแล้วก็คือตั้งใจร้องแหละแต่มันจะเป็นแบบเธอไม่ต้องกังวลแบบมันจะเพี้ยนบวกกับแบบว่า มันเสียงไม่ได้มันแบบไม่รู้มันแล้วแต่สไตล์นะแต่ว่ามันร้องมันฟังแล้วไม่ดีนะ
ไหน ไหนพี่ลองร้องขอ เพลงนี้หน่อยแบบว่าเป็น
เอาแบบ มึงฝึกอันนี้ก่อนดิเอานี้ก่อนเอานี้สัก
ไม่ผมอยาก
สามทีก่อน
ดูตัวอย่างก่อนไง
ไม่เอาเอานี้สามทีก่อน
อ่ะสามที
เออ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  เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
เธอไม่ต้องกังวล
ลองเอาใหม่ใส่ใจใหม่ทุกคำร้องเน้นว่าทุกคำร้องใส่ใจใหม่แล้วมันจะเพราะขึ้น
เธอไม่ต้องกังวล
อย่าแบบเหมือนแม่เสียงเต็มๆออกมาเลย
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
เออแล้วก็ไปดัดให้มันเพราะเอา ไปดัดให้มันเพราะลองร้องต่ำแล้วสบายต่ำแล้วสบายขึ้น เอาแบบเท่ๆมันจะเท่เธอ
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ
แมวใจใจ
เธอไม่ต้องเกรงใจ
แมวใจเอาใจ
เธอไม่ต้องเกรงใจ
เออ
ความรักฉันที่ฝากไว้
แมวเอ้ย
ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
ไหนมา มึงจะตอนนี้มึงเป็นคนออกเสียงใจ ใจกับวีให้มันเป็นใจ
ใจ
ลองคำเดียว
ไว้
เออเออเออเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาเธอไม่ต้องเกรงใจ
ใจไว้ เธอไม่ต้องเกรงใจ
ต่อ
ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
เอ้ยมันร้องเพลงดีขึ้นดีขึ้นจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะ
เฮ้ย
ผมยังบอกว่าผมไม่ได้สอนเก่งนะแต่ก็เก่งระดับหนึ่งแหละกูคีโมล่ะไม่ต้องบอกว่าคือผมอ่ะ ผมเหมือนไม่รู้เดี๋ยวโคตรหาว่าคีโมอีกตอนแต่ก่อนกูเป็นครูสอนดนตรีด้วย
อืม
แต่ว่าก็คือตั้งใจสอนมากๆคือเหมือนว่า ถ้าจะสอนให้ คนเข้าใจก็คือต้องเข้าใจก่อน ผมจะไม่สอนแบบไล่นะถ้าเป็นแบบบางทีมึงอาจจะเจอคนชอบมาสอนแบบว่าสมมุติมามันก็จะแบบไล่สอนมันจะช้าก็คือแบบว่าพยายามสอนปรับตามที่เข้าใจเลย วันนี้มันยังไม่ดีมากหรอกแต่อย่างน้อยมันจะจำเข้าใจคำว่า ตรงไหนมันต้องลาก ตรงไหนมันต้องแล้วคราวนี้ลองไม่อ่านลองร้องเพลงมันเกะสบายๆอ่ะ
ใช่ เธอไม่ต้องกังวล
เอามั่นใจหน่อยแบบเสียงเต็มเธอก็เธอ
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
ในแบบ เสียงมันยังไม่เพราะมากแต่ว่ามันเริ่มร้องแบบว่า
ตรงคีย์
แบบไม่ได้เรียกตรงคีย์เว้ยมันเป็น แบบ ตรงคีย์ด้วยนี่แต่ไอการร้องที่มันไม่สะดุดมันตรงจังหวะมากขึ้นกับแบบว่ามันสับลงได้แล้วก็แบบมันฟังแล้วมันลื่นไหลมากขึ้นไม่ได้แล้วก็ใส่ใจ ในคำร้องมากขึ้นจากที่แบบร้องเหมือนเอื่อยๆแล้วก็ชัดบางคำบ้างไม่ชัดบ้างตอนนี้มันเริ่มชัดทุกคำแล้ว เพื่อนๆบอกกูมาดูอะไรวะเนี่ย <laughs> เก่งตามแล้วเนี่ยเบสดูเหนื่อยไม่เหนื่อยแล้วครับบังคับมันร้องอยู่เห็นมันร้องเพลงอยู่ นี่เดี๋ยวจะเริ่มร้องโชว์แล้ว แล้วพอมึงร้องเสียงใหญ่ถ้าคนไม่เห็นหน้ามึงตอนเนี้ยเสียงมันจะเริ่มเพราะขึ้นแล้วเว้ย เถิบเข้ามาร้องตรงใกล้ๆ เถิบเข้ามาเลยแต่อาจจะผิดคีย์หน่อยนะตอนเริ่ม
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
เป็นไงครับผม
เฮ้ย
เป็นไงครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นจริงๆครับต้องยอมรับครับว่าไม่ได้ดีขึ้นแบบน้อยๆนะครับบางคนการพัฒนาแบบเนี้ยต้องใช้เวลานานมากเพราะว่าบางทีเจอคนแบบนี้อวดนะก็คือเจอคนสอนที่แบบว่าอาจจะไม่เข้าใจจุดมึงก็จะอาจจะแบบ
ดีขึ้นเยอะ อ๋อ
เพี้ยนอ่ะก็ยังแบบว่าเขายังไม่จับจุดให้อะไรเงี้ย
เขาบอกเฮ้ยงง
ของกูเนี่ย
ดีขึ้นจริง
กูฝึกร้องเพลงได้แล้วเข้าใจเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งดื้อมากไม่ให้ใครสอนแม้แต่คนเดียว
ๆอืม
เกลียดการ ไม่ให้คนสอนเลยใช้วิธีฝึกเองแล้วก็ฝึกให้มันครบทุกคีย์แล้วก็เข้าใจให้ได้ มันเลยร้องทั้งเสียงแบบ เบาได้แหลมได้สูงได้ต่ำได้อะไรเงี้ย อันนี้ของใครอะมีคนให้ผมมาอันเนี้ยตั้งนานแล้วอะเมื่อวานเราไปบ้านที่ไฟไหม้กันนะครับผมอันเนี้ย FC ให้มาขอบคุณมากเลยครับ
กินเป็นขนม <laughs> เยลลี่เยลลี่สลีฟกินเป็นขนม
หมดแล้วมันมี Super Sleep อันนึงที่ FC ให้กามินมาแล้วกูแย่งกินหมดอร่อย มา
แต่ว่าแต่พี่แย่ง
เนี่ยคุณร้องเพลงพัฒนาขึ้น ตอนเนี้ยถ้าคุณไปร้องลองเปิดใหม่ คุณถ้าคุณร้องเนี่ยคุณรู้ป่าวว่าไม่มีใครขัดหูแล้วนะตอนเนี้ยจากที่คุณร้องเพลงแม่งกูเปลี่ยนแบตเตอรี่รถอยู่แล้วกูรำคาญมากเลย อ่ะเนี่ย เสียงเต็มๆขึ้นนะมา
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
มึงร้องอ่ะเสียงมันทะลุออกไป
อ๋อ
กูว่าฟังเพลงใครวะไอ้ห่าฟังตั้งนานมึงร้องเพลงกูอยู่ภาวนาพันครั้ง คือประมาณว่า มันไม่สามารถร้องด้วยกันได้และการปรับเปลี่ยนแบบนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะใครเคยไปเรียนร้องเพลงกับครูคุณไม่ได้แบบนี้ใน10 นาทีแรกแน่นอนผมรับประกันอันนี้ผมกล้ารับประกันเลยนะมันเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มึงกับกูสามารถร้องเพลงด้วยกันได้แล้วเอาเปิดใหม่เลยสมมุติเนี่ยเราเป็นนักร้องคู่แล้วมึงเป็นนักร้องที่ร้องห่วยกว่ากูหน่อยแต่ก็ร้องได้ ร้องแบบมั่นใจมั่นใจ คำแรกต้องมั่นใจไปเลย
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้นขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
ลองร้องต่อดิ
ใจ
ยัง
ยัง ใจที่ฉันให้เธอ
ฉัน เนี่ยมันไม่ได้ละเพราะว่ามึงซ้อมมาแค่นั้น
เธอก็แค่รับไป
เนี่ยไม่ได้ละมึงรู้ป่ะ
อ๋อ เธอไม่ต้องมอบสิ่ง
เนี่ยฟังไม่ได้ละ
ไหน จบเลย
ฟังไม่ได้ละ
ได้แค่นั้น
กูกับมึงร้องได้แค่นั้นมึงก็ต้องฝึกใหม่เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นจากความจำมันเป็นมันยังไม่ได้เป็นจากข้างในมันยังเป็นจากความจำแค่ท่อนเมื่อกี้อยู่แต่ว่ามันถือว่าเร็วมากแล้ว
ใช่
เหมือนถ้าฝึกจริงจังก็คือเบสจะร้องเพลงเพราะภายใน1อาทิตย์สบายๆเลย
เพลงเดียว
แล้วก็ ไม่เพลงหนึ่งเพลงเนี่ยที่เพื่อนๆสามารถร้องได้หนึ่งเพลงปุ๊บและมันดีปุ๊บอะ คุณสามารถไปปรับกับเพลงอื่นได้หมดเลยคุณจะรู้ว่า
อืม
คุณร้องเพลงเนี้ยตอบแทนมาคือถ้าให้โจทย์ให้มันช้าหน่อยก็คือมึงต้องฝึกท่อนสองให้มันเหมือนท่อนแรกแต่ว่าถ้าให้โจทย์เร็วหน่อยก็คือเรามาปรับเปลี่ยนไปด้วยกันเหมือนเมื่อกี้ถ้าร้องมาพอท่อนมึงร้องอีกทีก็ฟังไม่ได้ละ
อืมฮึ
ขัดหูละ
ใช่ ใช่แต่มันก็เหมือนกัน
งั้นก็วิธีลองเปิดท่อนที่จริงๆเบสต้องเข้าร้องแล้วก็ ลองปรับให้ดูหน่อย ว่าจะปรับอย่างไรเพื่อนๆหลายคนชอบร้องเพลงนะฝึก
เนี่ย
เถิบมาหน่อยเลยนะ
อ่ะ ใจที่ฉันให้เธอ
เฮ้ยหายไปไหนให้
ใจที่ฉันให้เธอ
ดีขึ้นก็ลองแล้วคิดดูว่าเมื่อกี้เราร้องไงก็ต้องเป็นใจที่ฉันให้เธอ
ใจที่ฉันให้เธอ
แมวให้เธอ ลองให้ดิให้
ให้
เธอ
เธอ
ลองร้องดีๆ
ใจที่ฉันให้เธอ
เธอมันลากน้อยไปลองแบบว่าถ้าเวลาฝึกลองลากมันยาวก่อนเดี๋ยวมันก็ได้
เธอ ใจที่ฉันให้เธอ
ลองใหม่นะใจ
ใจ
ที
ที่่
ฉัน
ฉัน
ให้
ให้
เธอเธอ
เธอ เธอ
ลองร้องให้มันสบายใจที่ฉันให้เธอ
ใจที่ฉันให้เธอ
เธอลองให้มันแล้วให้เธอมันเหมือนคำว่าให้ดิ
เธอให้เธอ
เอาใจเอาคำว่าเธอให้เหมือนคำว่าให้อ่ะ
จงเธออยู่ทำไม่ให้ให้เธอใจที่ฉันให้เธอ
มาใหม่
ใจที่ฉันให้เธอ
มึงให้
ให้ ให้
เป็นเหมือนเรียกคนว่าให้แต่เธอเป็นไม่เป็นเธอ
ให้ อ๋อ ใจที่ฉันให้เธอ
มันคือเธอตะโกนเรียกเธอ
เธอ เธอ เธอเธอเธอ
ให้มันเป็นเธอเนี่ย
ใจที่ฉันให้เธอ
ใกล้ละเธอไปสูงๆเลย
ใจที่ฉันให้เธอ
ใกล้ละเธอ เย้ เธอเป็นสูงนี่เธอเป็นสูงนี่
ใจที่ฉันให้เธอ ไม่เธอ
ให้มันเป็นมึงเรียกคนชื่อเธอเออ
เธอเธอ
เออ
ใจที่ฉันให้เธอ
มึงเรียกคนชื่อเธอดิ
เธอ
เออ
ใจที่ฉันให้เธอ
มึงเธออะไรมึงเรียกมาดิ
เธอเธอเธอ
เออเออเออ
ใจที่ฉันให้เธอ
เออไกลแล้ว
ใจที่ฉันให้เธอ
เรียกเธอมาดิ
เธอ
เออเธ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 อเรียกก่อนเรียกก่อนเธอ
ใจ ใจเธอเธอ
เธอ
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 เธอยาวด้วยเธอ
เธอ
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 เออโอเคมา
ใจที่ฉันให้เธอ
เธอ
เธอ
เรียกเธอเลยเธอมึงลองเรียกเธอเนี่ยเธอ
เธอ เธอ
เดี๋ยวกูเบรกปุ๊บแล้วเรียกเธอมาเอามา
ใจที่ฉันให้เธอ
เออใกล้แล้วใกล้แล้วไปร้องเพลง
ใจที่ฉันให้เธอ
เอออันนี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจที่ฉันให้เธอ
ลากยาวไปดิ
ใจที่ฉันให้เธอ
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใจที่ฉันให้เธอ
อย่าไปหมดแรงเธอ
หมดแรงก็ได้ ใจที่ฉันให้เธอ
อย่าไปเก่งเธอให้เป็นเธอ
ใจที่ฉันให้เธอ
เธอ
เธอ
มึงขึ้นนู่นเลยกูไม่เอาเพดานนะเอาไปก็เอ้ยขึ้นไปนู่นเลยมึงเอาใหม่
เธอ เธอ
เออเอาร้องก่อน
ใจที่ฉันให้เธอ เธอเธอ
เออเออ
ใจที่ฉันให้เธอ
เออใกล้แล้ว
ใจที่ฉันให้เธอ
เออนี่คือให้มันจำได้นะเธอแล้วค่อยมาร้องเสียงต่ำเดี๋ยวเลย
ใจ ใจที่ฉันให้เธอ
ไม่เอาเป็นเธอเธอ
ใจที่ฉันให้เธอ
เออ
ใจที่ฉันให้เธอ
อืม
ใจที่ฉันให้เธอ
มึงรู้ว่าทำไมมึงถึงจำได้เพราะเมื่อกี้มึงร้องอ่ะไม่รู้ใครมึงอะไปทำมืองี้เว้ยใจที่ฉันให้เธอแล้วมึงก็มือกลับมาเว้ยมึงต้องปล่อยมันไปมึงจะได้เหมือนเป็นนั่นน่ะอ่ะ
ใจที่ฉันให้เธอ
เออเห็นไหมเพราะเมื่อกี้มือมึงอ่ะไปกึ่งออกกึ่งเข้ากึ่งจะกวักเรียกแล้วก็เข้ามา
เฮ้ย
ก็ให้มันเป็นเธอเออได้แล้วมา
ได้แล้ว ใจ ที่ฉันให้เธอ
อืมลองให้มันเพราะขึ้นคำว่าเธอแต่ได้ละ
ใจที่ฉันให้เธอ
ให้มันไปยาวๆเลย
ใจ ที่ฉันให้เธอ
เออนี่แหละมึงจำกูปวดหลังเลยมึงจำมึงร้องแค่เธอให้ได้ก่อนดิปวดมากเลย
ใจ ที่ฉันให้เธอ
เออ
ใจที่ฉันให้เธอ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
รู้ตัวว่าได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เออเออ
ได้แล้วหนึ่งท่อน หนึ่งประโยค
ก็เป็นแล้วค่อยไปร้องต่ำแต่เธอให้มันถูกก่อน
What this song วูนิถาม วูนิถามว่า What this song
ใจ ที่ฉันให้เธอ
ใจที่ฉันให้เธอ
ไม่เธอลง
ใจ ที่ฉันให้เธอ
เออใกล้ละ
ใจที่ฉันให้เธอ
เอาเธอสูงไปเลยดิ
ที่ฉันให้เธอ
อืม มากด
ห่วงใยเธอทั้ง
มึงลืมแน่เลยว่ะเอาใหม่รอ ยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
ใจที่ฉันให้เธอ
เออ
เธอก็แค่รับไป
เออ
เธอไม่ต้องมอบสิ่งไหน ตอบแทนมาให้ฉัน
ก่อนหยุดก่อน ตอบแทนมาให้ฉันไม่สวยแต่อย่างอื่นอะเริ่มฟังแล้วไม่ขัดหูละ เออเนี่ยเห็นไหมคนบอกว่าเยี่ยวเลยเนี่ย เยี่ยม อ่ะเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆอาจจะเบื่อนะขอบคุณทุกคนมากที่ คุยอยู่กันมานานนาน คุยกันต่อเรื่องอื่นบ้างสลับบ้างท่องไหนไหนลองก่อนเดี๋ยวลืมใจที่ฉันให้นั่นน่ะ ไม่เปล่าๆร้องมาเปล่าร้องมาเปล่า
ใจที่ฉันให้เธอ
อย่าเธอดิ
ใจที่ฉันให้เธอ
เนอะเธอ
ใจที่ฉันให้เธอ
มือมึงอะรู้ป่ะมึงมายืดแค่นี้ทำไมอะตอนซ้อมเรายืดไปถึงนี่อะ
ใจที่ฉันให้เธอ
เออ
ใจที่ฉันให้เธอ
อืม
ใจที่ฉันให้เธอ โอเค
เออ
เธอ
อืม
เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่งไหน ตอบแทนมาให้ฉัน
ตอบแทน
ตอบแทน
แทนนะชัดแทน
ตอบแทน
แทนคำเดียวแทน
แทน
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 ตอบแทน
ตอบแทน
มา
มา
ให้ฉัน
ให้ฉัน
ลองร้องเปล่าๆตอบแทน
ตอบแทน
มาให้ฉัน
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 ทุกคำร้อง ทำตามเหมือนทุกคำร้องกดหน้าอกลงไปเงี้ยทุกคำร้องทุกคำร้องโยกตัวหลังตรง
ตอบ ตอบแทน
แล้วก็โยกตัวต
ตอบ
อบแทน
ตอบแทน
มา
มา
ให้
ให้
ฉัน
ฉัน
เอาใหม่
เธอไม่ต้องมอบสิ่ง ไหน
กระแทก
ตอบแทนมาให้ฉัน
เออ แล้วก็
เพียงชายคนหนึ่ง
ค่อยตอนพอเข้าใจ
อืม
เรื่องออกน้ำหนักมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรับให้มันเบาลงลองตอบแทน
ตอบแทน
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 มา
มา
ให้
ให้
ฉันแล้วก็ค่อยร้องให้มันเบาลงตอบแทนมาให้ฉัน
ฉัน ตอบแทนมาให้ฉัน
ไม่ได้เอาขยับตัวหนักขึ้นเลย
ตอบแทนมา
ตอบแทน
ตอบแทนมาให้ฉัน
<laughs> เธอไม่ต้องกังวล <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เนี่ยลองขึ้นเอาสมมติลองโชว์นะครับการสิ่งใด เอาเต็มเต็มมั่นใจเลยนะมา
ใจที่ฉันให้เธอ
ลองเต็มเต็มหน่อย
เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่งไหน ตอบแทนมาให้ฉัน
ใกล้เคียงละใกล้เคียงละใกล้ตายแล้วด้วยกูประมาณนั้นแหละ ฝึก คุยกับเพื่อนเล่นด้วย มาเสียงมันดีขึ้นต้อง
เพลงเดียว 40 นาที
บอก ไม่แต่ถือว่าเร็วมากอย่าลืมแค่นั้นเองก็คือถ้าเอาจริงก็คือ อูนี่ อูนี่ อูนี่สบายดีบ่ คิดถึงน้องๆทุกคนนะแคบ อูนี่น่ารักคึกคักเวลาเราเล่นเอ้ยมึงร้องเพลงใหม่เอาร้องเปล่าๆเลยร้องให้มันเพราะไม่ต้องไปกดร้องเปล่าๆก่อน
เราเล่น
ร้องเปล่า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 
เริ่มแต่แรก อ่า ดูเนื้อก่อนดิ
มึงจำได้เธอไม่ต้องกังวลมา
เธอไม่ต้องกังวล
ใส่ใจหน่อยใส่ใจหน่อย
เธอไม่ต้องเกรงใจความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น เพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น
ใส่ทุกคำพูดเลย
ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
ตึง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 
ใจที่มี ใจเอาไป
ใช่
ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป
เต็มเต็มหน่อย
เธอไม่ต้องมอบสิ่ง
เต็มเต็มอัดเข้าไป
ไหน ตอบแทนมาให้ฉัน โอเค
พัฒนาขึ้น
โอเคจบเดี๋ยวค่อยไปไลฟ์ซ้อมต่อ
พัฒนาขึ้น พัฒนาขึ้นเยอะมาก ตากูร้องเปล่าบ้าง เนี่ย ร้องเล่น
เอาเสียง อ่ะสักหนึ่งบทเพลง
เฮ้ยจัดไมโครโฟนให้หน่อยดิร้องเพลงแป๊บนึง ไมค์มึง เล็กเกิน กัน ไม่เคยต้องเปิดไงวะ รอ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 
น่าใช่
รอ รอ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  รอ เธอไม่ต้อง
เอาใหม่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 
กังวล ไปค้นมาจากคอนเทนเนอร์
ใช่
เมื่อวาน มานั่งคุยกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อ เมื่อวานนะครับก็เมื่อวานใช้เสียงต่ำใช้เสียงต่ำ เมื่อวานก็ไป รอ เมื่อวานไปที่บ้านไฟไหม้กันมาเนาะแล้วก็แปลของแปลนู่นนี่อะไรเงี้ย แล้วก็คอนเทนเนอร์เปิดไม่ได้มานานแล้ว เต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่รู้จะเปิดยังไงนะมันไอรหัสเสียก็เลยเพิ่งรู้ว่ามันมีกุญแจด้วยแล้วก็ค้นในบ้านอ๋อเจอกุญแจ ก็ไปแบกของกับพี่ซันกับเบฟ แล้วก็ เบฟไปทำบาปนะครับมันไปตกปูนะครับปูเนี่ยอยู่ในช่องฟิตแต่มึงต้องกินมันด้วยไม่งั้นบาปกรรม
มีคนรู้ด้วยว่า เราไปกันมา
เขารู้ได้ไง
ใช่ผมงงมากเลย
เขารู้ได้ไงวะใครรู้วะ
นั่นดิ ก็ผมไลฟ์เข้ามา
เมื่อวานคือ เมื่อวานเอากุ้งมาปล่อยได้กี่ตัว
9 ตัว
9 ตัว
ตะปูหนึ่งตัว
เมื่อวานไปนะฮะก็เอากุ้งได้กุ้งกำกำไซส์ใหญ่มากมาปล่อย9 ตัว ไอเบสได้ปู1 ตัวแต่ว่าปูก็ว่าจะเอาไปปล่อยอยู่ไม่ไหวมันน็อกน้ำก่อน ก็เลยว่าเดี๋ยวคงต้มกินกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ทิ้งไม่ได้ตัวนึงต้องกินแต่ว่ากุ้งนี่คือตัวใหญ่มากเมื่อวานเอากุ้งปล่อยลงบ่อ
อืมกุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่นะครับก็แบบมันหลายๆก็เลยแบบอยากคิดถึงตอนไปปล่อยกุ้งไปอะไรเงี้ยเนาะสนุกดีก็ปล่อยกุ้ง เธอไม่ต้องกังวลมาเดี๋ยวร้องเพลง ให้ฟัง อันนี้มันต่อบลูทูธเหรอ หรือเสียบสาย
เจ็บสายพี่
นี่เสียบกับอันนี้เลยได้ไหม เพื่อนๆดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ อ้าว มันได้แต่บลูทูธไว้เสียบ AUX ไม่ได้ ไม่เป็นไรเสียบกลับให้หน่อย <laughs>
Live in love.
หน้าลอกหนวดขึ้น พรุ่งนี้อาเธอร์ว่าจะมาเล่นน้ำวันนี้ได้ไปวันนี้เป็นวันเกิดเฮเดนนะครับก็7 เดือนที่แล้วหน้าตาเหมือนเฮเดนมากนะครับเพราะว่าน่าจะผอมเลยหน้าตา ไม่เหมือนเฮเดนแล้ว แต่ยังหล่ออยู่หน่อยนึง หนวด
ไม่มีใครทำภารกิจเราผ่านนาทีเลยพี่นาย ภารกิจเราไม่ผ่านนาทีเลย
อะไรวะ
ไม่เห็นเลย เป็นภารกิจ เดิม
โอ้โห ขายบ้านขายรถเธอไม่ต้องกังวล อยากฝึกร้องเพลงกับกีตาร์แต่ว่าเล่นกีตาร์ไม่เป็นจริงๆมันแบบไม่ สามารถเล่นกีตาร์กับร้องเพลงไปด้วยได้นะครับ ไม่เก่งมันเล่นได้แต่เพลงเดิมๆ เฮ้ยร้องเดี๋ยวกูร้องต่อ
เธอไม่ต้อง <laughs> จบเลย ไม่ลำโพงไม่ดี
ลำโพงไม่ดี
ใช่ ลำโพงเนี้ย
ร้องเปล่าๆกันเอามา
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจความรักฉันที่ฝากไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น
ฉันเป็นเพียง
เห็นไหมเห็นไหมบอก
ไม่ใช่กูอะขำมึง
ไม่พี่มันร้องพี่ลองร้องเนี่ย
ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ฝนตก ใจที่ฉันให้เล็กเกินครับผมเพราะว่าตอนนั้นมันหนัก56 57อะนะแต่ว่าตอนนี้มันหนัก74 75น้ำตัวมันก็แบบว่า ไม่ได้เล็กเกินเวลามันยืนกับผู้หญิงมันก็ไม่ได้ดูตัวเท่าผู้หญิงหรือว่าแบบมันไม่ได้ดูตัวเล็กมากมายอะไรเงี้ยครับ ไม่เคยต้องการสิ่งใด ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน
เนี่ย
ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไรไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไรไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไกล และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคยจะลืม และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคยไม่เคยจะลืม